ครับ วันนี้จะแกงมะบวบครับ เป็นมะบวบหอมบ้านเฮานะครับ จะแกงใส่ปลาฮ้านะครับ เป็น แกงแบบเมืองๆ นะครับ เดี๋ยวไปผ่อกันทำนะครับ ครับ เดี๋ยวไปดูกันทำครับ ว่าเนี่ยจะได้ครับ อันดับแรกก็จะคงต้องล้างก่อนนะครับ บวบ มะบวบตี้ลักษณะดีๆ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ออกเหลืองๆ หน่อยครับ ก็จะเรียกว่ามะบวบแก่ มันจะมีกลิ่นหอมครับ ออกจะแก่นิดนึงนะครับ บวบอ่อนก็ได้อยู่ แต่ว่าก็บ่ปอหอมเท่าใดนะครับ ไม่ค่อยหอมเท่าไหร่นะครับ ก็เราจะเอาแก่นครับ ผ่าครึ่งครับ เสร็จแล้วผมจะเอา ช้อนครับ นี่ครับ ใช้ช้อนตักออกนะครับ ลูกอ่อนครับ ผมจะเอาทั้งเปลือกครับ ส่วนมากถ้าหอม บวบหอมจริงๆ นะครับ ถ้าเม็ดเนี่ยมันจะออกแก่ จะมีเม็ดที่ แก่ขึ้นมาหน่อยๆ นะครับ จะอร่อยกว่าเดิม แกงบวบหอมนะครับ ถ้า เราใช้บวบอ่อนหมด ก็มันก็ได้อยู่ แต่ว่ามัน รสชาติมันยังไม่ถึงครับ กลิ่นหอมมันไม่ค่อยมีครับ ครับ อันนี้เป็นตะไคร้นะครับ ผมจะหักใส่นี่ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ถ้าอยู่ภาคอื่นๆ อยาก จะเอามา ลองแกงนะครับ เดี๋ยวผมหาพันธุ์ให้ได้นะ โอเค ครับ อันนี้จะเป็นเครื่องตำนะครับ เครื่องตำพริกแกงครับ จะมีพริกนะครับ พริกสดนะครับ แล้วก็เทียมนะครับ ถั่วลิสงครับ และกะปิครับ เดี๋ยวทุกอย่างมาตำครับ มาโขลกกันนะครับ ใส่พริกก่อนครับ ใส่กระเทียมครับ ใส่ถั่วลิสงครับ ใส่กะปิครับ แกงบวบผมจะใส่ปลาดุกปิ้งนะครับ ใส่ปลาดุกปิ้งด้วยนะครับ เพื่อความอร่อยครับ ครับ ทีนี้มาดูส่วนประกอบทุกอย่างครับ ที่จะใส่ในแกงครับ อันดับแรกก็บวบที่เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ ตะไคร้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำล้างครกนะครับ ที่ตำพริกไว้เมื่อกี้นะครับ น้ำปลาร้านะครับ แล้วก็ปลาดุกปิ้งนะครับ แล้วก็ผักขี้แย่นะครับ ผักหอมแย่นะ บางทีก็เรียกหอมแย่ บางทีก็เรียกขี้แย่นะครับ พริกที่ตำครับ เกลือครับ แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ เดี๋ยวเอาทุกอย่างมาใส่มาในหม้อครับ ทีนี้ผมจะเอาเนื้อปลาดุกออกก่อนนะครับ เราจะแกะเอาแต่เนื้ออย่างเดียวครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะเอาน้ำล้างครกใส่ก่อนครับ ครับ ปิดฝาไว้แป๊บ น้ำเดือดแล้วนะครับ ใส่พริกครับ ใส่ตะไคร้ครับ ใส่บวบครับ ท่านอาจจะสังเกตว่าเป็นไปได้ว่าใช้น้ำน้อยนะครับ ก็เพราะว่าในบวบมันมีน้ำอยู่ครับ ในบวบมันจะมีน้ำเยอะนะครับ ทำให้ต้องใส่น้ำน้อยครับ คนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวน้ำในบวบมันจะออกมาอีกครับ ใส่น้ำอีกนิดนึงครับ เพื่อกันหม้อ ก้นหม้อมันแห้งครับ ปิดฝาไว้ก่อนครับ ฝาไว้ก่อน น้ำออกมาเยอะแล้วนะครับท่านผู้ชม จะเติมน้ำปลาร้านิดนึงครับ เติมผงปรุงรสครับ ชิมดูก่อนนะครับ โอเคนะครับ ใส่ปลาดุกครับ สังเกตว่าน้ำแห้งก็เติมน้ำลงไปนิดนะครับ ปิดฝาไว้แป๊บนะครับ นี่ครับ ผักผมก็จะมาตัดครับ ผักแย่ครับ ผักหอมแย่นะครับ ผักนี้ก็จะมีกลิ่นหอมนะครับ เป็นกลิ่นอีกกลิ่นหนึ่งครับ อันนี้ไม่ใช่ผักชีนะครับท่านผู้ชม ชิมดูก่อนครับ รสชาติอร่อยมากแล้วนะครับ จะใส่เกลือนิดนึงครับ ไม่ได้ใส่เยอะนะครับ ดูว่า บวบเปื่อยหรือยังนะครับท่านผู้ชม การตักนะครับ ดูนะครับ โอเคแล้วครับ แล้วก็ปิดไฟเลยครับ ใส่ผักแย่นะครับ นี่ก็จะตักแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ ตกแต่งนิดหน่อยครับ เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม แกงบวบครับ เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม แกงบวบครับ แกงบวบแบบสไตล์ภาคเหนือนะครับ ใส่ปลาดุกปิ้งนะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ รสชาติกลมกล่อมอร่อยนะครับ มีกลิ่นหอมของบวบนะครับ แล้วก็ผักหอมแย่ ผักชีแย่นะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้ครับ รสชาติรับรองอร่อยถูกใจแน่นอนนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรพื้นเมืองของที่ชาวบ้านทำนะครับ แล้วก็เป็นสูตรที่ ผมทำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ เพิ่มปลาดุกเข้าไปยิ่งอร่อยใหญ่เลยครับ ปลาดุกปิ้งนะครับ ครับ ถ้าชอบเมนูอาหารพื้นบ้านนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องครัวพื้นบ้านสไตล์นายรงค์ของผมนะครับ ผมก็จะนำเสนอเมนูอาหารพื้นบ้านต่างๆ รสชาติอร่อยครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลองทำตาม หรือว่าได้รับชมดูนะครับ ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ และกดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่างๆ ของผมนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม กลิ่นหอมมากท่านผู้ชม มาครับท่านผู้ชม มากินข้าวด้วยกันครับ วันนี้จะกินแกงมะบวบให้อร่อยมาก แกงบวบครับ บวบหอมครับ แบบพื้นบ้านนะครับ อร่อยอร่อยครับ อร่อยอร่อยนะครับ ลองไปทำดูนะครับท่านผู้ชม รสชาตินี่สุดยอดมากๆ ครับ อร่อยครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ